คือจริงๆปตทเนี่ย เป็นหุ้นที่ long term เนี่ยน่าสนใจ ระยะยาวเนี่ยน่าสนใจ
ครับ
แต่ระยะสั้นเนี่ยดูแล้ว ขาดความเซ็กซี่ไปหน่อย
ระยะสั้นเป็น Dividend Stock เป็นหุ้นปันผล แล้วกลางยาวเป็นอะไรครับ
ก็ค่อยไปวัดกันที่ New S Curve ครับว่ามันจะ
อืม
growth ได้หรือเปล่า
เอาละครับ คงต้องขยับมาที่ตัวแม่แล้วครับ นะครับ ตัวแม่เราก็พยายามหา นะหา position ของเขาว่าอุ๊ยปตท.เนี่ย ปันผลก็ต้อง 4-5% เนี่ยสวยเลยนะ ถือว่าสูงนะปตท.เนี่ยปันผลน่ะสูงเชียว แล้วก็หลังๆก็ดูเหมือนสิ่งที่ไปลงทุนสิ่งที่พยายามจะมี S curve ต่างๆก็มีความชัดเจนมากขึ้น แล้วปตท.เราควรมองเขายังไงอ่ะเขาคือ Dividend Stock แล้วจะเป็น Growth Stock ด้วยหรือเปล่า หรือ Dividend อย่างเดียวว่าแหละ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีคุณขอมาเป็นระยะระยะจะไป Growth ไหวขนาดไหน เราควรวางตำแหน่งปตท.จำกัดมหาชนไว้ตรงไหนเวลามองครับคุณปูครับ
คือจริงๆปตทเนี่ย เป็นหุ้นที่ long term เนี่ยน่าสนใจ ระยะยาวเนี่ยน่าสนใจ
ครับ
แต่ระยะสั้นเนี่ยดูแล้ว ขาดความเซ็กซี่ไปหน่อยเพราะว่าเขาเอาบริษัทลูกเนี่ยไป
นี่
list หมดแล้ว
อ๋อโอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
พอจะไป growth ไปอะไรอย่างเงี้ย มัน growth ที่ลูกหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบอ่ะโอเคชอบโรงกลั่นก็เล่นโรงกลั่นไปเลือกไปซื้อลูกชอบ Retail Oil ก็ไปเล่น
อืม
Retail Oil ชอบสผชอบ Upstream ก็ไปเล่นสผ คือเขาก็ไปเล่นหุ้นโดยตรงเลย นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของ ตัวปตท.เองเนี่ย ธุรกิจที่จะอยู่กับเขาเนี่ยเหลือ
ครับ
2ธุรกิจ นะครับก็คือ
อืม
ธุรกิจก๊าซ
ครับ
นะครับและธุรกิจที่2เนี่ยก็คือธุรกิจใหม่เลย New S Curve เลย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น EV ไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะเป็นอะไรซึ่งไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัว drive ในระยะยาว นะครับ
ครับ
ปตท.ตั้งเป้าว่าธุรกิจใหม่พวกนี้ จะสร้างกำไรคิดเป็น 30% ของกำไรสุทธิของปตท.ภายในปี 2030
อืม
คืออีก7ปีนะครับ 30% เนี่ย 30,000 ล้านเป็นอย่างน้อยนะครับ ไม่น้อย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัว driver ใหม่ครับของปตท.แล้วด้วยมันเป็นธุรกิจที่เป็น global mega trend หมดเลย พวกเนี้ย trade multiple สูง ครับ
ครับ นะคุณปุ๊วางปตท.ไว้ว่าเป็น Dividend Stock หรือเป็น Growth Stock หรือเป็นทั้งคู่หรือไม่ใช่ทั้งคู่ครับคุณปุ๊
คือถ้าระยะสั้นเป็น dividend stock ครับ เพราะ earning มันไม่ไปไหนครับ
แล้ว
90,000 ล้านบวกลบ
ครับ
ครับ
ระยะสั้นเป็น Dividend Stock เป็นหุ้นปันผล แล้วกลางยาวเป็นอะไรครับ
ก็ค่อยไปวัดกันที่ New S Curve ครับว่ามันจะ
อืม
growth ได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าธุรกิจเดิมเนี่ยสมมุติว่า ถอยลงแล้วกันถอยลงจาก 90,000 ล้านลงไป 70,000 ล้าน ธุรกิจใหม่
ครับ
ขึ้นมาอีก 30,000 ล้าน ก็โตได้ ในระยะยาวครับ
ครับ นะโอ้โหคุณปุ๊เนี่ยไม่ใจอ่อนเลยนะ คุณปุ๊เนี่ยใจแข็งมากนะ <laughs> บอกระยะสั้นเอาเป็น Dividend Stock ไปก่อนละกันผมก็นึกว่าอ๋อกลางยาวควรเป็น Growth Stock ไม่ใช่คุณปุ๊บอกดูก่อนขอดูผลงานก่อน นะโหใจแข็งจริง โห คุณชายใจเพชร <laughs> ใจแข็งมากนะครับหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อหรือแค่ถือปตท.เป้าพื้นฐาน12เดือนข้างหน้าเท่าไหร่ครับคุณปูครับ
ครับแนะนำซื้อครับเป้าอยู่ที่ 39.9 ครับ
โอ้โห 39.90 ใช่ไหมฮะ
ครับ
39.90 นะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยคาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของปตท.กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ 4.2% ครับ
4.2% นะครับ 4. เพราะราคามันขึ้นมาเยอะแล้วต้องให้มันย่อ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ปันผลถึงจะสูงกว่านี้นะครับประมาณนี้นะครับปตท.ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบท่านที่ถามมาบอกเห็นแวบๆใช่
ครับ
Wyckoff หรือเปล่าบางคนบอกเป็น Wyckoff Wyckoff นะครับออกเสียงแล้วแต่ตามถนัดเลยนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล มูลค่า 1,690 บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ เพราะนี่คือโปรเดือน 9 ชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลย มูลค่า 1,690 บาทนะครับ เจาะลึกวิธีเทรดแบบไวคอฟเก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุและผล นะครับ พร้อมส่งนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน QR Code หน้าจอได้เลย สแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับ ทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกันนะ9 เดือน 9